นี่ครับ นี่คือปลาขยงขยงครับ
เกือบตัดบ่ทัน
บรรยากาศฝนตกลิ้นครับ อาทิตย์เบ็ด
เออกิ้วเกือบตัดบ่ทันนี่ตัดสายบ่นี่เขามันห้องเขามันกบ
โอ้นะครับนายพรานนายพรานประจำซ่องครับ
อ่านทายห่างเลย นี่
โอ้ย นายพรานหลอดครับกับ จอห์นบินเดียวครับ พยามิวสิก ก็เลยจอห์น หลังจากออกกล่องจะมีปลาโซ่ใน <laughs> กล่องครับหลังจากที่มาถ่ายมาได้ตกเบ็ดมาตั้งแต่บ่ายสามกับบ่ายสอง มีปลาแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำครับ คือบัวพันครับ สำหรับ สองของเฮาครับ เอาเบิ้ง ตัวได้ตัวกล่องเอา
นี่เดี๋ยวว่าง่ายกันนะส่วนมันเอง
เงียบครับ บรรยากาศฝนตกครับ หืม อันนี้เบ็ดผมกับทางนี้ ของผมกับทางนี้ครับ อันนี้ของ คันสองคันนี่ของ ของ เจ้าของสองครับ ของบ้านภูผา FC ครับ ฝนตกครับ
โอ้ยรุดมันว่าโอเค
โอ้ยครับรุดบ่ครับ ผลงาน บรรยากาศฝนตกกับป่า
ง่ายแล้ว
ฝนตก โซ่กล่องเด้อครับเด้อ เบิ่งครับผลงานร่วม ตอนนี้ เสร็จตั้งแต่ ตกเสร็จเสร็จตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสองกว่าครับ ผมบ่ได้ถ่ายครับ
แต่คนไทยผัดรถจับชอบเยอะ
บาทายบ่มีปลาครับ บ่มีปลาก็ดิ้นตื่นเลยครับ เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปติดตามตอนตอนเราจะไปต้มกินครับ เมนู ตัวจากตัวเนี้ยเขาจะได้เสื้อถือเขาเนี่ย พระเอกมิวสิกกับ เพลง ย่านเด มาล่ำมาลอย แล้วก็เพลง ตึดถึงจะดึงหูข่อยครับ พระเอกมิวสิกโอ้นั่งนั่งใส่หมวกอยู่นะครับ พอจะดึงมาเป็นพระเอกสองอยู่ครับจะไหน
พวกประท่านอะไร
เอาเบิ้ง เอาเบิ้งหน้าอาจารย์ ว่าจะเอามาเป็นพระเอกสองของบันภูผา FC ครับ ว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ครับเป็น บ่าวนครคนหากินอยู่ครับ อายกล่องบ้าวะ เอาละครับ ผ่านพอจับโทรศัพท์ขึ้นมาครับประกาศทายเพราะว่าฝามันห่างครับ ผมเลยประกาศทาย เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับ การสิดเบ็ด ปลาขะแยงของเราครับ ฝั่งของผมก็เงียบคือกันเอาเบิ้ง เป็นได กระดิ่งรอฟังกระดิ่งครับตอนนี้ เสียงบรรยากาศฝนตกครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ฝนตกเลยครับ ปลาก็พอกินที่กินอยู่ผมก็บ่เห็นครับข้าแต่ไทย ดูต่อไปครับ เดี๋ยวอาจจะไปเบิ่งอีกตอนหนึ่งนะครับตอนต้ม ตอนเสร็จนี่มี <laughs> มีแต่การถือเม็ดโซ่ครับพอได้ปลาขึ้นครับ เอา บาครับ นี่นะครับเบิ่งผลงานเอา ผลงานในเบิ่งผลงานในคู่ถังเราเลยครับ มานะครับไปเอกจอนบินเดียวครับ
ไม่เอา
เอา วางไม่บรรดา มองก็มองมัน มองหากินมองแหลกครับ
มันบ่ดูว่า
เพราะว่าฝนตกแม่นบ่ เอาละครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ว่าเท่าที่เฮ็ดหยัง ครับ ปลาต่อแล้วครับ ใส่ใส่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นายฟานเฮาครับ ไอ้ยะโอ้ย
ย่างครับย่าง
เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งครับนายฟานเฮาครับมา ไปครับไปไป ผลงานเดี๋ยวว่ากล้องนะครับนึกว่าจะบ่ได้ว่ากล้อง
อ่าอยู่อยู่ใครอยู่ตรงนั้นอยู่
มีผลงานอยู่ครับ โอ้ นี่ปลาแง่งครับ
สิบกว่าแล้วสิบกว่าแล้ว
ใส่พ่อต้มนะครับติดตามตอนต่อไปครับ มา ปลาบ่ได้แต่ว่าเสือโก้พ่อครับ ว้าว บ่ได้ปลาบ่ยังกับเสือโก้พ่อ <laughs> คันเบ็ดครับ น่า สองคัน รอรอครับ
แค่นี้เฮ้ยความจมลงสุดเกินนี่
ฝนตกครับฝนตก บ่ได้ปลาบ่เป็นหยัง บ่ได้เสือเฮาเจ้าพอครับ เสือต้องมาก่อน รอรุ่นต่อไปครับ นี่ครับ เสือพ่อเสือกับพ่อแห้งเดียว เออ รุ่นรุ่นครับรุ่นรุ่น ติดตามตอนต่อไป นะครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว นายพรานเราครับมา มาอีกแล้วครับนายพรานเรา ใส่ใส่ใส่มาอีกแล้วอุ้ยลุดลุดลุดอุ้ย
แน่รู้ตัวดี รู้ตัวดี
อุ้ย
รู้
อุ้ยลุดลุดครับเกือบ
เกือบไม่ได้กิน
เกือบครับ
รู้ตัวดี
อุ้ย เออเออ มาอีกแล้ว
รู้ตัวดี
มาอีกแล้วครับ ปลาบ่ได้แต่ว่าขอให้เสือโก้พ่อครับ มา มา เบิ่งครับเบิ่งผลงานของเราครับ สำหรับ อี พี นี้ ของผมดีครับเงียบกิ๊บ งามแต่เสือครับปลาบ่มี นายผ่านครับ สำหรับจอห์นบินเดียวเขาก็นั่งเงียบเลยครับ เริ่มเหงาละ นายผ่านเขาดุนต่อครับ ตามตอนต่อไปครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแต้มนะครับมามามา มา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 เอาอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อโอ้ยปลายังวะ
ปะแป๊บ
อุ้ยครับ อันนี้ปลายังครับ นายพราน
ปะแป๊บปะแป๊บ
ปลาแปบปลาแปบปลาจัน จับบังจับบังจัน เออปล่อยจำที่หลุดเด้อ มา อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับบ่บ่ใส่ใส่แมสนะครับขออนุญาต อยู่กันแค่บ่หลายคน มึงครับ อุ้ย นี่ละส่งตัวมือกันนี่ละ มา ปลาแปบนี่เลยคือปลาแปบนะครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าปลาไส้ตันนะครับเดี๋ยวก็ผมมั่วหรือเปล่า <laughs> ปลาแปบก็มี เมนูต้มนะครับเย็นนี้ ติดตามติดตามตอนการต้มต้มการขั้นตอนการต้ม